ห้าราศีมีข่าวดี รับเซอร์ไพรส์ใหญ่ จัดเต็มส่งท้ายปี การเงิน การงาน โชคลาภ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ห้าราศีมีข่าวดี รับเซอร์ไพรส์ใหญ่ จัดเต็มส่งท้ายปี ได้แก่ ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสาม เมษายน เป็นราศีที่มีเซอร์ไพรส์ใหญ่เรื่องการเงินส่งท้ายปีจริงๆ จัดเต็มทั้งเรื่องโชคลาภ รายได้ประจำ เรียกว่ามีเงินเข้ามาหลายทาง เป็นราศีสุดปัง และต้องวางแผนทำบุญใหญ่ส่งท้ายปีสักนิด เป็นการเสริมดวงเสริมโชคลาภให้กับคุณ แถมราศีมีนยังเป็นราศีที่ดวงเรื่องการงานมีความก้าวหน้าขึ้นอีกด้วย โอกาสปรับเปลี่ยน เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ในช่วงเดือนพฤศจิกาไปถึงเดือนธันวาคม หรือแม้กระทั่งเรื่องการเรียน การศึกษาต่อ เรียกว่าจัดเต็มเซอร์ไพรส์ใหญ่ครบทุกเรื่องจริงๆราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ เป็นราศีที่มีสะพายเรื่องโชคลาภ โดยพื้นฐานราศีมังกรไม่ค่อยได้อะไรแบบฟุกๆ ชีวิตกว่าจะได้มาสักอย่าง ต้องลุย ต้องสู้ ทำงานหนัก แต่ช่วงดวงโค้งสุดท้ายของปี ชาวราศีมังกร ดวงดาวโชคลาภเริ่มมีเข้ามา ดังนั้นการลงทุนที่มีความเสี่ยง เสี่ยงโชคได้อะไรแบบไม่คาดฝัน และเมื่อได้มาแล้วก็แก้เคล็ดด้วยการแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญ บริจาค เพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นทุกขลาภ เตือนเรื่องบริวาร ลูกน้อง หรือบุตรบริวารครอบครัว อาจจะเจ็บป่วยไม่สบายต้องดูแลเอาใจใส่มากยิ่งขึ้น ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน ในช่วงโค้งสุดท้ายของปี อะไรที่เป็นเรื่องการเจรจาติดต่อ ทำสัญญา จะส่งผลดีในเรื่องการเงินเป็นลักษณะของการทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรง หรือเงินส่วนแบ่ง แต่เรื่องการงานเหนื่อยขึ้นเยอะ เพราะเป็นเดือนที่ต้องรับผิดชอบทำหลายอย่าง มีปัญหาเรื่องคน สิ่งที่ต้องเตือนคือเรื่องสุขภาพ อุบัติเหตุเล็กน้อย มีสติ ใช้ชีวิตไม่ประมาท ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ดวงมีโอกาสที่จะได้ขยับขยาย และช่วงเวลานี้ก็เหมาะมากๆ สำหรับการเตรียมวางแผนในเรื่องของปีหน้า เพราะว่าข่าวดีคือ ดาวร้ายๆ ไม่ค่อยมีเข้ามา ดังนั้นช่วงโค้งสุดท้ายของปี ก็ให้สบายใจได้ว่าชีวิตของคุณเริ่มมีความมั่นคงเข้ามา ทั้งในเรื่องของการงานก็ดี อุปสรรคลดน้อยลง และช่วงเวลาแบบนี้ ใครที่ตั้งใจลงทุนก็ดี ขยับขยายธุรกิจใหม่ๆก็ดี ให้เตรียมไว้ เชื่อว่าปีหน้าโอกาสดีๆ ดวงดาวดีๆ หลายดวงรอชาวราศีกรกฎอยู่ ทำให้มีจังหวะ มีความก้าวหน้า มีสิ่งดีๆรอคุณอยู่เพียบ รวมถึงใครที่ตั้งใจอยากมีลูก มีสมาชิกใหม่ ขยับขยายครอบครัว ก็เป็นจังหวะที่ดี ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน เรียกว่าจังหวะดวงเรื่องการงานดีส่งท้ายปีเลยทีเดียว จะเด่นมากเรื่องผลงาน แต่ฝากเตือนว่าบางทีผลงานเด่นมากๆ อาจจะถูกคนอื่นแย่งปาดหน้าเค้กไป ดังนั้นอาจจะต้องเตรียมวางแผนในเรื่องการนำเสนอ การ present พูดคุยที่สำคัญอีกอย่าง คือใครที่ตั้งใจอยากลงทุน วางแผนทำอะไรใหม่ๆ ในช่วงโค้งสุดท้ายของปี ก็เป็นจังหวะที่ดีของการขยับขยายด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งโชคที่มาจากอสังหาริมทรัพย์จะเป็นสิ่งที่เกิดโชคเรื่องการเงินที่ดี ดังนั้นย้ำว่าคุณเป็นราศีที่ติดอันดับดวงรุ่งเรื่องการทำงาน และตั้งใจลุยเต็มที่ แต่ระวังคนที่จะมาฉกเอาผลงาน หรือความดีความชอบของคุณไปนั่นเอง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ